สวัสดีครับ พบกับผมบ่าวบึงกาฬนอนนาเช่นเคยครับผม อันนี้ก็อัปเดตให้ชมครับผม หน้าฝนครับผม สายต่อ เผื่อถูกใจ FC ครับผม ก็บึงกาฬครับผม ช่วงนี้ก็ฝนตกไม่หยุดเลยครับผม ตกตกหยุดหยุด ตกตกหยุดหยุดครับผม ช่วงนี้ก็ แต่ตกไม่ น้ำไม่ท่วมครับผม ตกพอเปียกแฉะๆ ประมาณนี้ครับผม มาชมครับผม ปีกว่าๆ ครับผม ด้านหน้านะผมนะ ตัวที่โฟกัสครับผม FC ก็ฝนตกครับผม 2 วันไม่ได้ลงคลิปไป วันนี้ก็ครึ้มๆ ฟ้าครึ้มๆ ครับผม ก็จัดให้ FC รับชมครับผม ก็ฝากขอบคุณ FC ครับผมที่มาถึงบ้านเลย มารับถึงบ้านเลย ก็มาเยี่ยมมาถามข่าวครับผม มาถึงบ้านครับผม ก็ฝากขอบคุณ FC ครับผม กับบ้านใกล้เรือนเคียงครับผม แถวบึงกาฬ เมื่อวาน 2-3 วันก่อนเนาะ ก็มาเอารังเก็บคืนครับผม ก็ฝากขอบคุณ FC ครับผม บ้านใกล้ๆ เรือนเคียงครับผม มาสนับสนุนกับบ่าวบึงกาฬครั้งก่อนก็มีกระเป๋ากลับคืนครับผม ประมาณ 2-3 วันก่อนก็น่าจะจำไม่ผิดก็มาเอารังคืนครับผม ฝากขอบคุณครับผม พอดีแกผ่านมาจะไปเอาปุ๋ยครับผม ก็แวะมา ก็ฝากขอบคุณเช่นเคยครับผม ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญครับผม มา เผื่อถูกใจ FC ก็สอบถามได้ครับผม พูดคุย 0854653068 ครับผม ทางเฟซบุ๊กก็บ่าวบึงกาฬนอนนาเด้อครับผม ก็ฝากกดติดตามเช่นเคยครับผม ทางยูทูบแล้วก็เฟซบุ๊กครับผม ช่วงหน้าฝนก็จะไม่หล่อนะผมนะ แต่ช่วงออกพรรษานี่จะหล่อครับผม ก็เปิดอยู่ประมาณหกแดงเจ็ดแดงนี่แหละครับผม ประมาณนี้ครับผมช่วงนี้ เพราะว่าฤดูฝนครับผม เพื่อขยายสายพันธุ์ครับผม นี่ ด้านหลังครับผม ด้านหลัง สวยไม่สวยก็ต้องถ่าย FC ดูครับผมเนาะ เพราะช่วงนี้ต้องทำใจครับผม ช่วงหน้าฝนครับผม ท่านที่ชื่นชอบสายต่อครับผม สายต่อ แล้วก็ออกสังวาลนะผมนะ สังวาลก็คือช่วงคอ จะออกเหลืองๆ หน่อย สอยหางก็ไม่ยาวครับผม ช่วงนี้เพราะว่าหน้าฝน ส่วนหางด้านหลังก็หลุดร่วงไป ส่วนหอนครับผม หอนจะเป็นหงอนแฝดครับผม ตัวนี้หงอนแฝด หอนไม้เสียบปิ้งครับผม หอนไม้เสียบปิ้งครับผม ตามตำรา หงอนแฝดครับผม จะติดกันด้านบน บางท่านคนแก่คนเล่ามาบอกว่าเข้าป่าได้ปิ้งเลย ก็แล้วแต่ความเชื่อครับผม เข้าป่าได้ปิ้งเลย ฝนตกก็เลยเอาออกมาเล่นดินหน่อยครับผม แต่ก็ยังขันให้ได้รับชมอยู่ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ฝากขอบคุณ FC ครับผมที่รับชมและติดตามกับบ่าวบึงกาฬนอนนาเช่นเคยครับผม คลิปนี้ก็ขอให้ FC ร่ำๆ รวยๆ ทุกท่านครับผม ขอบคุณครับ